สวัสดีจ้า ยายไหวมาเมืองอุบล โอ้ย ลูกเลยพามากินเมี่ยงบุเนี่ย แม่ก็บ่ฮู้จัก เนื้อย่างบ่หรืออะใด พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นถาดน่ากิน อันเขาโชคหมาน เขาเลยพาแม่มาเลี้ยง แม่มาอุบลมายามลูกยามหลานนะ มีแต่อันเป็นตาแซ่บตาแซ่บมึงนะ <laughs> อันนี้เขาฮ้อง 30 กีบว่าซั่น ยายไหวก็ โอ้ จะแม่นเขาเฮ็ดขาวงาม จะว่าเพิ่นร่อนได้จังใดดีเนาะ ซั่นดอกมึงนะ เอามากินกับเนื้อย่างว่าซั่น ยายไหวก็เลยว่า โอ้ ได้มายามลูกยามหลานแล้วมีแต่อาหารดีๆ โอ้ ยายไหวอ้วนบัดนี้ล่ะซั่นดอก <laughs> เบาหวานน้ำตาลนะซั่นดอก แต่สวยๆ งามๆ อันนี้เขาฮ้องปลาใดบุ เนี่ย ปลาแซลมอน ซีเมนต์ บ่าสิวะ นั่นล่ะ มีแต่อันงามๆ สวยๆ ได้มายามลูกยามหลาน <laughs> บ่อยเลยว่าอันลูกพามากินมาเลี้ยง
เกือบหาย
โชคลาภโชคหมานเด้อ ซั่นดอกว่าให้ลูก วันที่ 16 บางนึงนี่เขาโชคหมานแล้วเขาเริ่มพาแม่มากิน และขอให้โชคตลอดไปเด้อ ซั่นดอก มาเที่ยวเมืองอุบล เริ่มมากิน เพิ่นก็กินคือทางเฮาบ่ ซั่นดอก มันคือกันอยู่ แต่แม่หั้งบ่เคยกินดิบกินหยังดอก ปลาแซลมอนนะ เออ
ไม่ตาย
เพิ่นก็คือทางเฮา เขตทางบ้านเฮาทางเมืองอุดรคือกัน อุบลเฮาก็ได้
แทบไม่ลดเลย
เขตอุบลเฮาก็ได้ กินคือกันอยู่ซั่นดอก มีแต่อันงามๆ ผักก็งามพี่น้อง ผักสดพุ้นล่ะ สวยๆ ยายไหวแล้วคึดฮอดหาสวนโลด เพราะว่ายายไหวเคยปลูก อันผักสลัดเนี่ย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มากินนำยายไหวพาแซ่บเด้อ มีแต่อาหารดีๆ อ่ะ <laughs> ลูกหลาน เออ พายายมากิน ให้เป็นตาบุญ พุ้นน่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำพริก น้ำสด อันใด โอ้ น้ำเพี้ย น้ำอันใดเขาอีจุกันนะ แม่ก็ทั้งตาสะออนนะ ทั้งเห็ด ทั้งอันใด เครื่องผักเครื่องหยังนะ กินลงไปบัดเนี้ย <laughs> ยายไหวอีไปแล้วบัดนี้ล่ะ <laughs> เออ
เชื่อไหม
อาหาร
10 คนเนี่ย มันจะเริ่มลดน้อยลงแบบยากๆ อะ จาก 10
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
โคตรนาน
เออ ยายไหวจะค่อยกลับบ้าน
มันจะเริ่ม 10 คน
เที่ยวให้มันพอก่อน มาหาลูกหาหลานนะ
เรากลัวไหมพวกคุณ
บ่อยว่าอัน
แต่โล่งแบบนี้
อยู่นำหลานก็เริ่มมีความสุข เท่านี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ